โอเค ตอนนี้นะผมก็มาอยู่ที่บขส.เชียงรายนะครับ เป็นบขส.เก่าแห่งที่ 1 นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเวลา 10 นาฬิกานะครับ 10 โมงเช้าเนี่ยมีรถไปที่ไหนกันบ้างที่จอดอยู่ ที่บขส.แม่สายเก่านะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะ โอเค ตรงนู้นมีรถตู้ เชียงรายแม่จันแม่สายนะครับจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกินบัสนะฮะเชียงใหม่เชียงรายแม่สายนะครับในกินบัสนี้จะมี 3 เที่ยวต่อวันนะฮะ ที่จะไปแม่สายนะฮะ แล้วก็จะมี เชียงราย เวียงแก่นนะฮะตรงนี้คันนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของเชียงรายเชียงแสนนะฮะ นี่ นะครับ มาดูถัดมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เชียงรายแม่ขจานนะครับผม มี รถบัสเขียวนะครับ เชียงรายแม่สาย คันนี้นะฮะ แล้วก็เชียงรายเชียงของนะครับผม อันนี้ก็จะไปพานนะครับผมแม่ใจนะฮะ เดินดูเรื่อยๆนะ นี่นะครับ เชียงรายเชียงของเหมือนกันนะครับผม นี่ก็เหมือนกันนะฮะเชียงรายเทิง นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ นะครับผม จุดจำหน่ายตั๋วจะอยู่ด้านหลังรถนะ มีป้ายด้วย ตรงนู้นก็จะเป็นรถไปเหมือนจะไปแม่สายเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับผมตรงนี้ก็จะมีรถสองแถวเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเค มาดูกัน นะอันนี้ก็จะเป็นรถเขียวไปเชียงรายแม่สายนะฮะเห็นไหมข้างหน้าเรา แล้วก็จะมี รถตุ๊กตุ๊กรถสองแถวรอบเวียงรอบเวียงคือภายในเมืองนะครับผม ส่วน ใครจะขึ้นรถตู้ก็ไปขึ้นที่ตรงนู้นนะฮะ โอเคก็ด้านหลังรถ โอเคนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับผม